ก็จะซูมกล้องให้พี่น้องเห็นอีกรอบหนึ่งนะครับ สำหรับการตายของเพลี้ยครับ ก็จะลักษณะนี้ครับ ถือว่าตอนนี้ถ้ารอยแผลแบบนี้ก็พี่น้องบ่ต้องถามว่าตายหรือบ่ตายครับ เรียบร้อยครับตัวนี้ โดยการทำงานของชุดปฏิบัติการครับของพระเอกตัวจริงอยู่ในไร่เฮานะครับ ตอนนี้ก็พี่น้องก็งงสงสัยรายละเอียดก็สอบถามมาได้ครับ ตามเบอร์โทรที่ทีมงานครับฝากผ่านสื่อของทีมงานคนเกษตรไปครับ ฝากพี่น้องไว้สำหรับพี่น้องผู้เฮ็ดนาจะได้ข้าวหลายก็ต้องแก้ปัญหาโรคพืชให้ได้นะครับ หรือบ่เข้าใจก็สอบถามรายละเอียดมานะครับ การแตกกอของข้าวก็จะบ่ได้มีปัญหาครับตอนนี้นะครับ ข้าวก็ต่อไปก็เป็นช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่จะหว่านปุ๋ยครับ เร่งต้นแล้วก็เร่งหมากก็เร่งฮวงไปนำ ฝากพี่น้องไว้ครับ สำหรับพี่น้องผู้เฮ็ดข้าวนะครับ ข้าวตอนนี้ก็กำลังเขียวกำลังงาม เพราะฉะนั้นเรื่องผลผลิตกับพี่น้องจะคอยติดตามคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ครับ ทีมงานคนเกษตรเงินแสนครับ ในโลโก้ของเกษตรอีสานลาพี่น้องไปก่อน พบกันคลิปต่อๆ ไปครับ สวัสดีครับ หรือพี่น้องครับผู้เบิ่งแล้วครับ ก็อยากฝากพี่น้องครับ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ สำหรับทีมงานเพื่อแบ่งปันให้พี่น้องนะครับ ในช่องของนาข้าวนะครับ ตัวนี้บ่ว่านาข้าวหว่านแหงหรือว่าเกี่ยวกับการทำนา ก็ฝากพี่น้องไปแบ่งปันกันไปกับจากทีมงานคนเกษตรเงินแสน สำหรับวันนี้ครับ ลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีอีกรอบครับ